ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน คลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับนะ ก็ คลิปนี้ก็เป็นแนวทาง 16 มิถุนายน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลยครับเจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางหลักร้อยบน3ตัว790 790ฝากมา3ตัวเป็นแนวทางหลักร้อยอดีตที่แล้ว245แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา790ต่อมาเลยเจ้านี้ครับครบ2ตัวบน ฝากมา0 2 0 3 0 4 0 5 2 3 2 4 2 5 3 4 3 5 4 5ก็เป็นแนวทางคู่บน2ตัว อดีตที่แล้วก็ผ่าน เจ้านี้ครับฝากมาแนวทาง2ตัวล่าง1 0 3 0 5 0 7 0 9 1 1 1 3 2 5 2 7 1 9 2 1 2 3 4 5 3 7 3 9 3 1 4 3 5 5 7 4 9 4 1 6 3 7 5 6 7 5 9 6 1 7 3 8 5 7 7 6 9 8 1 9 3 9 5 9 7 9 9 9ต่อมาครับใบนี้ แนวทาง10หน่วยโบน หรือว่าเป็นคู่โบนเนาะ กันยา ใบนี้เป็นอดีตเก่าที่แล้วก็ฝากมา12คู่สรุปแล้วผ่านสรุปแล้วผ่าน ในตอนใหม่นี้ครับ 3040 5060 3747 5767 3848 5868 3949 5969 รวม16คู่แนวทาง10หน่วยบุญ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทางสอนอล่าง 63 68 13 18 63 68 13 18 ฝากมา4คู่ อดีตที่แล้วก็ผ่าน09ต่อมาครับ เจ้านี้เอ้ยแนวทาง2ตัว ด้วยแต้ม3 4 0 3 1 2 4 9 5 8 6 7 0 4 1 3 2 2 5 9 6 8 7 7 คู่เต็มรอง6กับ9 0 6 1 5 2 4 3 3 7 9 0 9 1 8 2 7 3 6 4 5ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทางคู่บนล่างฝากมา3036 3036ฝากมา2คู่เป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่าน72 72 78ผ่าน72ต่อมาครับเจ้านี้ ก็เป็นแนวทางคู่บนเนาะ0211 203040 0512 213141 0615 223242 0716 253645 0927 3949ก็ฝากมาหลายชุดนะ ต่อมาเลยเจ้านี้ครับ รวม2ตัวบูนตรง จากหลายแนวทางนะ1373 8393 1474 8494 1676 8696 1979 8999 ต่อมาเลยเจ้านี้ครับก็เป็นตันคู่2ตัวบน จับคู่0 1 1 1 3 1 5 1 0 3 1 3 3 3 5 3ก็ฝากมา เป็ดคู่นะเป็ดคู่ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาครับ เจ้านี้ ก็เป็นแนวทางคู่ล่างเนาะ อดีตที่แล้วจับคู่ผ่าน09แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา1518 7578ถ้าจับคู่นะถ้าจับคู่นะ จับคู่ก็ได้1518 7578ต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทาง หลายสุดหลายแนวทางเนาะ ก็ ใบที่1 1078ใบที่2 784ใบที่3 172859ใบที่4 25843แล้วก็ใบที่6 2453ใบที่7 873ต่อมาครับเจ้านี้ หวยเด็ดปรีชาโจฝากมาเด่นล่าง3แล้วก็6แล้วก็ฝากมาคู่3 4 6 3 3 4 6 3ก็ฝากมา3 3ตัวเด่น ต่อมาครับเจ้านี้สกายแนวทางเด่นบน3ตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา780 780ฝากมา3ตัวอดีตที่แล้วก็780ก็ผ่าน7แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา780ต่อมาเลยเจ้านี้ ต่อมาเจ้านี้เลยก็เป็นแนวทาง10บน5ตัว1 2 4 8 0 1 2 4 8 0แล้วก็ดึง1กับ0เนาะ ดึง1กับ0เนาะ อดีตที่แล้วก็ดึง2 9 2,002เนาะ เข้าหน่วยบนเนาะ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางต่อมาครับใบนี้ครับ ฝากมาครบ ฝากมาครบ 1350 ครบบน2ตัว01 03 05 13 15 35ก็ฝากมา6คู่ เป็นแนวทาง ต่อมาครับ เจ้านี้ ต้นจากให้ ฝากมาล่าง2ตัว97 96 92 59 56 50 97 96 92 59 56 50ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย